รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง สาม และบริษัท Fresh Media จำกัด โดยชิมไปบ่นไป ร่วมกับ ผลิตภัณฑ์พันท้ายนรสิงห์
ต้นตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงหลบหกโมงเช้าเยื้องอย่างออกไปยกโขยงฟอร์มใหญ่ยกกันไปให้ครบยุคนี้มันต้องทันสมัยหากเรานอนตื่นสายหลับสลายสลบ
บริษัทปตทจำกัดมหาชน น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่ กะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดี ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน น้ำส้มสายชูตราคิวพี
ยกโขยงหกโมงช่องสามสารนาติดตามสนุกสนานผ่าน
เอเจดี วี ดีเอเจคาราโอเกะ
อาจจะมีหลายช่องก็ตามหกโมงดูช่องสามหลายรายการต้องหลบยกโขยงโปงชิงเข้าไปชมรายการใหม่ๆนะท่านที่เคารพ
ผลิตภัณฑ์ง่วนศูนย์ ผลิตภัณฑ์สตาร์เวล ฮอตพอต สุกี้บุฟเฟ่ ภูมิใจเสนอ
สนุกสนานผ่าน
ยกโขยง หกโมงเช้า อาหารไทย อาหารโลก
ต้นตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงหลบหกโมงเช้าเยื้อง
เชียงแสนเป็นแดนสุขสันต์ใครได้เยือนแล้วรำพันยนต์สวรรค์ของเมืองไทย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ยกโขยง หกโมงเช้า อาหารไทยอาหารโลกค่ะ และตอนนี้ก็อยู่กับนุ่นรัมมิดานะคะ วันนี้ค่ะนุ่นอยู่ที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะคะ ตรงที่นุ่นยืนอยู่ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าสามเหลี่ยมทองคำนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะนุ่นจะพาไปเที่ยวที่อำเภอเชียงแสน แต่อยากจะรู้ว่าเป็นที่ไหนนั้นเดี๋ยวไปชม วี ที อาร์ กันดีกว่าค่ะ
เรื่องราวของเมืองเชียงแสนที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ก็คือ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเชียงแสน จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย เพื่อรวบรวมโบราณวัตถุที่ได้จากการสำรวจขุดแต่งและบูรณะโบราณสถานในเมืองโบราณเชียงแสน และบริเวณใกล้เคียง นำออกจัดแสดงให้ประชาชนนักศึกษาได้ชมและศึกษาหาความรู้กัน ในระยะแรกได้ใช้ศาลาการเปรียญหลังเก่าของวัดเจดีย์หลวง เป็นอาคารจัดแสดงหลังแรก ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ได้รับงบประมาณในการก่อสร้างอาคารจัดแสดงขึ้นใหม่หนึ่งหลัง จึงได้เคลื่อนย้ายศิลปะโบราณวัตถุไปจัดแสดงในอาคารจัดแสดงหลังใหม่ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด กรมศิลปากรได้จัดสร้างงบประมาณเพื่อทำการซ่อมแซมอาคาร และปรับปรุงการจัดแสดงใหม่ให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ถ้าใครมาเที่ยวเชียงแสนก็อย่าลืมมาชมประวัติความเป็นมากันนะคะ
เป็นไงบ้างล่ะคะ อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย สามเหลี่ยมทองคำ ไอ้ที่เขาเขียนเนี่ยนุ่นไปมาแล้วทุกที่นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยอากาศมันก็ดีมาก แล้วเราก็ตื่นเช้ามาก หิว อยากจะหาของอร่อยอร่อยที่อำเภอเชียงแสนกิน อย่ารอช้า เราไปหาของอร่อยอร่อยกินกันดีกว่าค่ะ
ยกโขยงติดดาว สนับสนุนโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน
ต้นตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวัน
ผลิตภัณฑ์น้ำส้มสายชูตรา คิวพี
หกโมงเช้าเยื้องอย่างออกไปยกโขยงฟอร์มใหญ่ยกกันไปให้ครบ
ผลิตภัณฑ์สตาร์เวล
สมัยหากบนนอนตื่นสายหลับสลายสลบยกขยง
เอ เจ ดี วี ดี Home Theater เอ เจ เครื่องเล่นคาราโอเกะ
อาจจะมีหลายช่อง
ช่วงนี้ค่ะคือช่วงยกโขยงติดดาวค่ะ แล้วตอนนี้นะคะนุ่นก็มาอยู่ที่ร้านอาหารริมโขงค่ะ ซึ่งก็อยู่กับพี่ติ๋มเจ้าของร้านนะคะ สวัสดีค่ะพี่ติ๋มค่ะ
ครับ
แล้วเราก็ยังอยู่กันครบหน้าพร้อมหน้าพร้อมตาค่ะ
ครบหน้า
ครอบครัวเราใหญ่มาก <laughs> เอาละค่ะวันนี้เนี่ยเรามาถึงริมแม่น้ำฝั่งโขงแน่นอนอาหารที่เราควรจะทานก็คือ
ปลาปลาน้ำโขง
ปลานั่นเองนะคะ อยากจะให้พี่ติ๋มแนะนำหน่อยค่ะว่าความเป็นมาที่ร้านแล้วก็คนส่วนใหญ่ที่มารับประทานที่เนี่ยส่วนใหญ่กินทานปลาอะไรกัน
ค่ะ ร้านตรงนี้นี่เปิดมาอยู่ได้อยู่ ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะคะ
โอ
แล้วก็อยู่ติดแม่น้ำ
้ ค่ะ
เอ่อ ปกติลูกค้าที่มาจะต้องถามหาปลาแม่น้ำโขง
ใช่
ปลาแม่น้ำโขง
แล้วก็จะมีปลาหลายประเภทนะคะ ก็จะมีปลาขาว ปลาแค่ ปลาบึก ปลาคัง แต่วันนี้เราเอาปลาแค่มาให้ทาน
อืม ปลาแค่คุณผู้ชมอาจจะเอาคุณผู้ชมอาจจะนึกไม่ออกว่าปลาแค่เป็นยังไง
ค่ะอร่อย
เออข้างหลัง
ข้างหลังเนี่ยค่ะ <laughs> ดูเบ้อเร่อเลยค่ะคุณผู้ชม จริงๆเราเคยกินเราทานปลาบึกกันมาแล้วถูกไหมคะ
ใช่ปลาบึก
จริงๆก็เราเรามีความรู้สึกว่ามันคล้ายกัน มันแตกต่างกันตรงที่สี
แตกต่าง สีด้วย เนื้อปลาด้วยค่ะ สีของปลาแค่เนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะ
อืม เอาละ อ่ะ
เอา
คะ
เริ่มอ่ะอ่ะเปิดก่อนเลยอ่ะ
ไม่ร้อนไม่
อ่
เปิด
ร้อน
า
ก่อนเลย
นี่ไงนี่ไง
ค่ะเชิญเลยค่ะ
นี
อ๋อเหรอไม่ใช่
เป็นสี
่
เหลือง
เหลืองๆค่ะ
เหลืองนวลๆนะ
เมเมนูนี้คือคนจะสั่งเยอะเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะสั่งเป็นปลาแค่ต้มยำค่ะ
เหลืองนวล
เหลืองและหวานด้วย
ค่ะ
อ๋อ
ตอบ
อ่ะลองอ่ะลองหนูจะได้หนูจะได้ถามเอาว่าอร่อยไหมแล้วหนูจะได้ชิมด้วย
<laughs>
เปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะตักให้
ให้อาเป็นหนูหนูทดลองยาเหรอ
อ่ะเป็นเดี๋ยวทดลอง
อาจะตักให้คนละชิ้นพอละอย่ากินเยอะมันเปลือง
ขอบคุณค่ะ ไม่ใช่จะอ้วนนะ มันเปลือง
พี่ป๋อมา
ครับขอบคุณครับ
อืม
ลองดูก่อนนะ
เนื้อแน่นนะคะ
เนื้อจะแน่นค่ะ
หวานด้วย ส่วนใหญ่คือปลานี่คือมันมีทุกฤดูหรือว่าเฉพาะฤดูเขาอะคะ
ปกติก็มีทุกฤดู แต่ว่า
อืม
ช่วงนี้มันจะจับได้น้อยหน่อย
อ่า
อ้าวทำไมอะคะ
เพราะว่า เกิดจากพี่คิดว่านะ คงจะเป็นเพราะว่าเรือจีนเยอะหรือเปล่า ถ้าเรือเยอะ ปลามันก็หนีค่ะ
ปลาหนี
ใช่
อ๋อ
แล้วก็บางทีน้ำก็แห้งน้ำก็ขึ้นมั่ง
ไปรบกวนมันอะถิ่นที่อยู่
ก็
อ
ใช่ค่ะ
เขา
ใช่
ื
ว่ากัน
ใช่
ม
ง่าย
ใช่
ให้เขามีเปรี้ยวนำนะแล้วก็มีหวานจากเนื้อปลาเนี่ยตามธรรมชาติ
อืม ครบสูตร
แล้วที่มันต้องมีอีกอย่างหนึ่งคือรสมือ
ค่ะ
ๆอ่า
มันมีความอร่อย
อร่อยตรงรส
ใช่
มันอร่อย
ถ้าอร่อยแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องมอบใบเกียรติบัตรให้นะคะ
นี่เอาละมาแล้ว
ได้เลยค่ะ
นี่จากอาเลยค่ะ
มอบ
การ
ขอบคุณ
ให้
ยืนยันเลยว่าร้านนี้อร่
มากค่ะขอบคุณค่ะ
เอาไปสักห้าดาว
ใช่แล้วค่ะ เอาละค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ติ๋งค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราจะแวะมาทานบ่อยๆนะคะ เอาเป็นว่าช่วงหน้านะคะ เราจะขออนุญาตให้ท่านนายกนะคะ พาเราไปทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยงกันค่ะ
เชิญเลยครับ ติดตามนะครับ ครับ
ขายเป็นมัดหรือขายเป็นโลครับ
อ่า
มัดเท่าไหร่
ขายเป็นมัดก็ได้
มัดเท่าไหร่ฮะ
อ้าวขายเป็นมัดแต่โลละแปดสิบโอ้อ๋ออ๋อสิบ
แล้วถ้าให้ฟรีเท่าไหร่คะ
เออให้ฟรีเท่าไหร่
<laughs>
อัลลาอ๋อ
ยกโขยง 6 โมงเช้า อาหารไทย อาหารโลก ทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง สนับสนุนโดย กะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดี
ต้นตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงหลบหกโมงเช้าเยืองอย่าง
ผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสตราง่วนศูนย์
ไปให้ครบยุคนี้มันต้องทันสมัยหากบนนอน
น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่
ไปให้ครบยุคนี้มัน
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยงนะคะตอนนี้เนี่ยเรายกโขยงกันที่ตลาดสินสมบูรณ์นะคะ
อืม
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยจะทำให้อาหารอร่อย เราก็ต้องมีเชฟด้วยนะ ขอแนะนำเชฟปึงค่ะ
อืม
รวมไปถึงชาวคณะของเราวันนี้เมื่อกี้เห็นกันเล็ก
ครับ
ๆ แต่ตอนนี้
นี่ใหญ่
มากันเป็นพักพวกแล้ว
อ่า
<laughs> ตอนนี้เอาละค่ะ
ให้สให้สมชื่อให้สมชื่อ
ถูกต้องให้มันดูยกโขยงกันเข้าไปนะคะ
อ่า
ต้องถามท่านนายกก่อนถึงประวัติความเป็นมาของตลาดสินสมบูรณ์หน่อยค่ะ
ครับ ตลาดนี้ชื่อตลาดสินสมบูรณ์นะครับ
ค่ะ
เอ่อ เมื่อประมาณ เจ็ดสิบสี่ ปีที่แล้ว
โอ้โห
เอ่อ ท่านหลวงวรรณกรวิจิตรเนี่ย ท่านมารับราชการที่นี่
ค่ะ
ชื่อเดิมท่านชื่อสิน
ค่ะ
อ๋อ
มี เอ่อ ภรรยาชื่อสมบูรณ์
อ๋อครับ
นะครับ
อืม
อ๋อก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อ
ก็ ท่านรัชกาลที่เจ็ดเนี่ย ก็เลยบอกพอ พอ พอปู่สินเนี่ยเสียชีวิต
ครับ
ค่ะ
ก็ถามคุณย่าสมบูรณ์ว่าจะกลับบ้านอยุธยาไหม
อื
คุณย่าบอกไม่ไม่กลับแล้วจะอยู่ที่นี่
ม
อืม
ทาง เอ่อ ราชการก็เลยยกที่ตรงนี้ให้สร้างเป็นตลาด
อ๋อ อ๋
อืม แสดง
ให้กับ
อ
ว่าแบบอยู่มาเจ็ดสิบกว่าปีแล้ว
คุณย่าสมบูรณ์ ก็เลยชื่อสินสมบูรณ์
ชื่อ เป็นที่มา
ครับ
อ๋อ เราก็ต้องมาถามเชฟกันแล้วค่ะว่าวันนี้เนี่ยเชฟจะทำอะไรอร่อยๆ
อ่ะ
วันนี้เป็นเมนูครับเป็นเมนูหลนไส้อั่วครับ
ให้คุณผู้ชมคะ
หลนไส้อั่ว
หล่นไส้อั่ว
เพิ่งเคยได้ยิน
อ่าธรรมดาหลนปูหลนกุ้งหลนปลาวันนี้หลนไส้อั่วทำไมต้องหลนไส้อั่ว
ใช่
วันนี้มาถึงภาคเหนือภาคเหนือไส้อั่วที่อร่อยสุดครับ
เชฟ อ๋อ
น่
เรื่องของเรื่อ
ไส้อั่วหา
า
ง
ซื้อง่าย
หาซื้อง่ายครับผมและอร่อยด้วย
อืม อร่อย
ใช่ค่ะ
อร่อยด้วย
อ่าอ่า
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปยกโขยงกันไปช็อปวัตถุดิบนะคะ เดี๋ยวช่วยกันเลือกซื้อดีกว่านะคะ
เออ
ว่าเป็นยังไง
เอออย่าช้า
ใช่เลยค่ะ ไปกันเลย
เอาไปเลยครับอ่า
และชาวยกโขยงก็มาอยู่ที่ตลาดเชียงแสน ที่ตลาดเชียงแสนเขามีนามว่าตลาดสินสมบูรณ์ ก็สมบูรณ์อย่างชื่อจริงๆ ถึงตลาดจะมีขนาดไม่ใหญ่แต่ก็รวบรวมสินค้าอาหารการกินไว้มากมาย เราตามชาวยกโขยงไปจ่ายตลาดกันเลยค่ะ
เดี๋ยวหลนหลนของผมผมก็ใส่หมูบดลงไปด้วยมันจะ
เอาละ
อ่า
ใส่หมูด้วยอื
ได้เพิ่มความหวานอร่อยด้วยนะ
อื
ม
เดี๋ยวท่านนายกครับ
ครับ
ตลาดนี้ผมสังเกตนี่ไม่ได้ขายแต่คนไทยนะขายคนลาวด้วยนะมีป้ายในสองชื่อเลยทั้งไทยทั้งลาว
มีร้านป้าป้าเอี่ยมอันนี้อันนี้ร้านป้าเฮียม
ป้าเอี่ยม
อันนี้คนละร้านสิคะ
ป้าเอี่ยมเหมือนกัน
ป้าเอี่ยมอันนี้ภาษาลาว
ครับ
อ๋อเหรอคะ
ไอ ออ่างเขาเหมือนฮอนกฮูกอ่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อาเซียนแล้วไง
อ๋อ อ๋อ
อ่า
ก็แค่ผมมาไม่ถูกผมไม่มาซื้อนะป้าป้า
ไม่เยี่ยม
เออ
ถ้าดังอยู่
ไม่
อ่า อ๋ออ๋อ
คนลาวจะนิยมข้ามมาซื้อ
อ๋อข้ามมาซื้อ
ครับ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอ้าว
ไปกันต่อดีกว่า
ขอบคุณเจ้า
กะทิครับผมเดี๋ยวจะไปซื้อกะทิอร่อยดี
โอเค
ไป
ไป
เชฟเปิ้ลค่ะวันนี้เราจะมาเลือกผักอะไรเอ่ย
วันนี้หลนวันนี้หลนหลนไส้อั่วผมก็จะซื้อผักเครื่อง
หลน
อืม
เคียงและผักที่ไปปรุงมาเลยครับ
อืมอืม
อืมวันนี้เราจะเลือกผักอะไรดีคะ
นี่เลย อันนี้ผมจะใช้ผักแดง
เออหลนต้องใช้หอมแดงแน่นอน
หอมแดง
ขายขายเป็นมัดหรือขายเป็นโลครับ
อ่า
มัดเท่าไหร่
ขายเป็นมัดก็ได้
มัดเท่าไหร่ฮะ
โอ้แล้ว
เออแล้ว
อ้าวขายเป็นมัดแต่โลละแปดสิบโอ
แต่ เออ้
อ๋ออ๋อ
แล้วถ้าให้ฟรีเท่าไหร่คะ
เออให้ฟรีด้วย
ให้ฟรีก็
อัลลาอ๋อ
อันนี้เท่าไหร่ฮะ
อันนี้ห้าสิบบาท
แล้วก็เอาผักชีมีผักชี
อ่ะนอกเหนือจากหอมแล้วมีอะไรเอ่ยผักช
อ่านี่ผักชี
ี
ผักชีผักชีครึ่งหนึ่งได้ไหมเยอะไป
อืม
วันนี้เขาเป็นเซตมาให้เลยด้วยก็
อันนี้วันนี้
ใช่
มีนะ
ไม่ได้ใช้วันนี้
นี่ไม่ได้ใช้
สำหรับคนที่ใช้พร้อมกันได้พอ
อืม
พอ
แล้วนอกเหนือจากนี้แล้วมีอะไรอีกคะ
เอามะเขือเปราะเป็นเครื่องเคียงครับ
อ่ะเดี๋ยวกันนะมะเขือเปราะมันมีคำถาม
อ่า อ่ามีแตงเอาไหมแตงเอาไหม
เราจะรู้เราเราจะเลือกแบบอ่อนกับ
คือคือสีมันนวลๆขาวๆนวลๆแล้วก็ไอ้
แบบแข็งเราจะดูได้ยังไง
อ่า
ตรงที่ก้านใบเนี่ยก้านก้านมันมันยังยาวๆอยู่
อย่างนี้ถือว่าแก่
อ่า
ใช่มันยาวๆมันยังไม่หดเข้าไปครับ
อ๋อ
อ๋อถ้าอ่อนก็คือมันจะยังยาวอยู่
ใช่ครับผมมันยังใหม่ๆอยู่ครับยังไม่ถ้ามันนานเข้ามันจะหดไปเรื่อย
อ่า
ไม่ใช่
อ๋อ
ๆเออ
อย่างเงี้ยถือว่าสาว
อ่า
อ่าอ่า
สาว
เนี่ย
เขาเรียกสาว
ใช่
เอาเอา
แตงกวาเอาไหม
แตงกวาวันนี้ไม่ใช้ใช้ถั่ว
เอาไม่ใช้นะ
ถั่วฝักยาว
อ่าใช้ถั่วฝักยาว
แต่แตงกวาก็ใช้ได้เพราะเป็นเครื่องเคียง
กินมะเขือเยอะๆสุขภาพดี
ใช่ใช่อ่า
ใช่ค่ะ
โอเคครับเป็นเครื่องเคียง
อ่า
เป็นสาว
แค่เป็นสาว
อ่าพอแล้วจ้ะ ทั้งหมด
อันนี้นี่เดี๋ยวเดิมคิดตังค์อีก
ไม่ถึงร้อย
สิบสิบบาท ยังไม่ถึงร้อยสิบบาท
เอฟให้ไปห้าร้อยเลยเอฟ
เชฟ
ไม่ได้ครับ
ติ๊บติ๊บ
รายการเรารวย
ไม่ใช่เขาแต่งงานแล้วให้ไม่ได้
ติ๊บ
ให้ไม่ได้
สิบ
อ้าวไหนบอกว่าถึงร้อยไง
นี่ไงถึงแล้ว
ถึงอยู่
ถึงแล้วหนึ่งร้อยบาท
ถึงร้อย
โอเคนี่
อ่า
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
โอเคขอบคุณครับอ่า
สวัสดีครับ ขอให้ขายดีๆ
เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปซื้ออะไรต่อคะเชฟ
เดี๋ยวไปซื้อของแห้งครับแต่วันนี้ของแห้งผมเป็นกะทิอร่อยดีครับ
ของแห้ง
อ๋อ
กะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋ออ๋อ
อ่ะไปเลยดีกว่าค่ะ
โอเคได้
เออไปเลยครับเชิญครับ
ครับ หลนไส้อั่วครับ
ต้องใช้กะทิ
กะทิครับ
อ่า
อ่า
นี่ไง
นี่ไง
อันนี้ผมใช้กะทิอร่อยดีครับ
ค่ะ
อืม
กะทิกะทิแท้
โอ้เดี๋ยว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 ค่ะ
อันนี้เป็นหัวกะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์อร่อยดี
อันนี้เป็นเป็นกะทิแล้วอันนี้ก็กะทิ
อันนี้ก็เป็นกะทิเหมือนกันแต่ว่านี่เป็นสำหรับทำขนมของทางจีน
อ๋อหนู
ผมด้วยดอกไม้ห้าชนิด
อ่า
หนูนึกว่าทำให้มันดูน่ารักขึ้นใส่สีชมพู
ครับ ไม่ใช่ครับ
อื
<laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ม
ไม่ใช่ครับ
ใช้ประโยชน์ต่างกัน
อันนี้ใช้ทำขนมครับอันนี้ใช้ทำของหวาน
อืม เราใช้ทำอาหารเราก็
อ่า อ่าอาหารอันนี้หวาน
ใช้ทำอาหารแค่นี้ครับ
ใช้อันนี้
ก็ได้คาวก็ได้อ่าอืม
กะทิแท้ นี่ครับผมกล่องเท่าไหร่ครับ
อื ม
อ่าห้ากล่อง
สองวิ
เอาสองกล่องเลยเดียว
สองกล่องเลย
สองกล่องเผื่อเผื่อ
เผื่อพวกคนเยอะที่นี่ตลาด
เผื่อหนูลินแล้วก็ใส่ปากเลย
ใช่
โอเคครับ
ร้านนี้ซื้ออย่างเดียว
โอ้โหเชฟรวยอ่ะ
อ๋อ
พกตั้งเยอะ
อืม
เอ้
อ่าเออ
ไปต่อเลย
และเคล็ดลับความอร่อยที่ดรสุนทรวัฒนาพรและน้องนุ่นลมิดานำมาฝากท่านผู้ชมกันในวันนี้จะเป็นเรื่องราวของอะไรนั้นและมีประโยชน์อะไรบ้างเราไปชมกันเลย
คุณอาสุรนคะวันนี้เนี่ยคุณอามีเคล็ดลับอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันบ้างคะ
ตอนนี้อยู่ตลาดสดเวียงเชียงแสนโอ้ยมะเขือเปราะเยอะ
ใช่ค่ะ
เราคุยมะเขือเปราะดีกว่า มาเรามาดูมะเขือเปราะกัน
ค่ะ
มะเขือเปราะนี่นะใช้นี่นะแกงแกงได้ทุกอย่างเลยแกงเนื้อแกงไก่ แกงเป็ดยังได้เลย
เป็นแกงเพิ่มใส่กะทิอะไรป่ะคะเพราะหนูชอบกินมาก
ถูกต้อง ใช่แต่เวลาแกงปลานะเขาไม่ใส่เพราะว่าเขาจะไปใส่กระชายแทน
ค่ะ อ้าว อ๋อ
ช่วยช่วยลดความคาวไง
พวกแกงป่าเหรอ
ถูกต้องนี่นะดีมากเลยลดความดันโลหิตต่อต้านมะเร็ง
โห
สรรพคุณเขาเยอะมาก
แต่อย่างนี้ถ้าเราไม่กินกับไม่ใส่แกงหรือไม่ใส่พวกอาหารป่าเราก็กินกับน้ำพริก
กินกระหลน กระหลน
ก็เป็นเป็นผักจิ้มไปก็ได้
ใช่เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเชฟปึงเขาจะทำหลนไส้อั่ว อ๋ออันนี้เลย
นั่นไงเฉลยละ
ใช่จะเลยไปก่อนเลย
เฉลยซะละ
ไม่เป็นไร
ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องไปติดตามช่วงหน้าว่า
ถูกต้อง
หลนของเราจะออกมาหน้าตาแบบไหนนะคะ
ครับ
ยกโขยงหกโมง
อ่าใส่หมูลงไปแล้วขั้นตอนแรกนะคะใส่กะทิ
ใส่กะทิครับผม
แล้วก็ใส่หมูใช่ไหมคะ ดูดีๆนะคะคุณผู้ชมทางบ้านเดี๋ยวจะพลาด <laughs>
และที่สำคัญต้องใส่หม้อครับ
ใส่ <laughs>
ยกโขยง 6 โมงเช้า อาหารไทย อาหารโลก Tasty Tasty ชิมขโมงโฉงเฉง น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์
แต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงหลบหกโมงเช้าเยื้องอย่างออกไป ยกโขยงฟอร์มใหญ่ยก
ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน
ยุคนี้มันต้องทันสมัยหากบนนอนตื่นสายหลับสลาย
ฮอตพอตสุกี้บุฟเฟ่
หกโมงช่องสามสารนาติดตาม
มาถึงช่วงชิมขมงชงเฉงนะคะ ตอนนี้ค่ะ เรายกโขยงนะคะ กันมาปรุงอาหารถึงนี่เลยริมน้ำโขงนะคะ โอ้โห
นี่
บรรยากาศดีมากๆเลย
อย่าให้บอก
ใช่ไหมคะอ่ะเรามาพูดถึงเชฟบึกดีกว่าค่ะ ว่าวันนี้เราจะทำเมนูอะไรคะ
วันนี้เป็นหลนไส้อั่วครับผม
หนุนไส้อั่ว
ไส้
เรามาดูเครื่องปรุงกันดีกว่าค่ะ
มีอะไรบ้างอืม
ส่วนผสมที่สำคัญคือไส้อั่วก่อนครับ
อืม
อืม
แล้วก็หมูบด หอมแดง
ค่ะ
อืม
วันนี้ผมใช้พริกหยวกหรือพริกหนุ่มครับ
พริกหยวก
น้ำมะขามเปียกน้ำตาลปี๊บ
อืม
พริกแล้วก็ผักแก้มของผมมีกะหล่ำปี
อืม
ถั่วฝักยาวแล้วก็ผักชีและที่ขาดไม่ได้
ส่วนสำคัญสุด
กะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตาอร่อยดีครับก่อนครับ
เอาละค่ะ มาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ
อ่าครับอ่า
ขั้นแรกคือต้มกะทิก่อน
ต้มกะทิให้เดือด
ให้เดือดครับ
ให้โมโห
ระหว่างที่ผู้ใหญ่ทำอาหารกัน เราก็จะหันมาถามผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งท่านนายกแล้วกันนะคะจริงๆ
ครับ ครับ
เรามาอยู่กันริมฝั่งโขงอยากนุ่นสังเกตฝั่งนู้นเขาทำอะไรกันนะคะ
ตรงนั้นเป็นอำเภอต้นผึ้งของลาว
ของฝั่งลาว
ครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับแขวงบ่อแก้วที่อยู่ตรงเมืองห้วยทรายตรงตรงข้ามกับเชียงของ
อืม อื
แต่
นี่
ม
ตรงนี้เป็นอำเภอ
กระทะเริ่มเริ่มเดือดครับ
อ่า ใส่หมูลงไปแล้วขั้นตอนแรกนะคะ ใส่กะทิ
ใส่กะทิครับผม
แล้วก็ใส่หมูใช่ไหมคะ ดูดีๆนะคะ คุณผู้ชมทางบ้าน เดี๋ยวจะพลาด <laughs>
และที่สำคัญต้องใส่หม้อครับ
ใส่ พี่ป๋อ
ผมก็จะใส่หอมแดงครับ
หอมแดงลงแล้วค่ะ
แล้วมีกลิ่นด้วยอโรมา
อารมา
กลิ่นหอมน่าทาน
ผมจะใส่มะขามเปียกก่อน
ใส่มะขามเปียก
แต่งั้นเฮียก็ช่วย
ขอ
ช่วยขุด
เฮียต้องมีส่วนร่วมไม่ได้
ไม่ได้ต้องช่วยขุด
เวลาอร่อยเนี่ยจะได้บอกว่าเฮีย
แน่นอน
ครับผมแต่ต่อไปก็เป็นน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาล
น้ำตาลปี๊บ
โอ้โหมันยืดมันยืดมันยืด
ถ้าเราไม่ใช้น้ำตาลปี๊บเราใช้น้ำตาลอย่างอื่นได้ไหมคะ
ก็ได้แต่ว่าน้ำตาลปี๊บ
มันจะกลมกล่อมกว่า
ใช่กลมกล่อม
มันจะนัวกว่าครับไม่ใส่พริกเยอะเพราะว่าเดี๋ยวไส้อั่วเนี่ยมีรสชาติเผ็ด
อ่าหนูกำลังจะถามเลยว่าไส้อั่วเนี่ยมีหลายรสชาติ
นี่แหละ
อันนี้โรยโรยหน้า
เอาไว้โรยหน้า
วันนี้ไม่ใช่ผักชีนะครับ
อ่าวันนี้ไม่ใช่ผักชีวันนี้จะใช้พริกโรยหน้าแล้วต่อด้วยอ๋อนี่ต้องรอ
รอให้เดือดก่อนครับเพราะว่าอันนี้เราเตรียมอบสุกเรียบร้อยแล้ว
รอให้เดือด อ๋อนี่เราอบ
นี่เชฟจะไม่เอาลงนะโดนเฮียอีกชิ้นหนึ่ง
อันนี้เราอบด้วยอะไรอ่ะ
อันนี้อบด้วยเตาอบสตาร์เวลครับวันนี้เดือดแล้วครับผม
เดือดแล้วใส่เลย
ช่วยถอยไกลๆนะคะเดี๋ยวจะโดนกะทิเดือดนะคะ ทำไมเราต้องใส่หมูด้วยอะคะ
เพราะว่าให้มันรสชาติของหมูเนี่ยเราต้มเหมือนเราต้มน้ำน้ำน้ำซุปอะไรเงี้ยความหวานของหมูจะออกมาด้วยครับจะได้หวาน
ก็แล้วแต่คนชอบนะไก่ก็ได้อ่ากุ้งก็ได้
หลนมันกุ้งก็ได้ครับ
ใช่
จริงๆเนี่ยหลนที่ผมชอบที่สุดนะ
อืม
กลับเป็นหลนปลาอินทรี
เออใช่ใช่อร่อยมาก
หลนปลาอินทรีเนี่ย
หลนปลาอินทรีอร่อยมาก
อันนี้เดือดแล้วครับ
เสร็จแล้วใช่ไหม
เดือดแล้วครับผมปิดไฟครับ
เรียบร้อย จัดแจงใส่จานค่ะ เราจะได้ชิมกันแล้ว
เดี๋ยวหน้ามืดครับ
น่ากินอ่ะ
นะเนี่ยผมติดแล้วเดี๋ยว
ดูไม่ยากนะคะ
แน่นอน ให้ชิมเลยไหม
เอาเลย
ร้อนนะคะ
แต่ยาเลย เดี๋ยวให้น้องนุ่มเขาชิมด้วย
มันร้อนนะคะอา
เอ๊ะน้องน้องชื่อนุ่นหรือนุ่ม
นุ่นค่ะ
โอ้โหเปลี่ยนชื่อเป็นน้องนุ่มเหอะ
นุ่มก็ได้ค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
อ่าเสร็จแล้ว
เสร็จเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูนี้หลนไส้อั่วนั่นเองนะคะ เป็นการ mix and match นะคะ เอาไส้อั่วของชาวเหนือนะคะ มาทำหลนแทนที่จะใส่กุ้ง
ใส่ปู
ใส่ปูใส่อะไรอย่างงี้ก็แทนใส่ไส้อั่วแทนนะคะ เอาละค่ะถามทุกคนดีกว่าท่านนายกค่ะแล้วก็รวมไปถึงยกโขยงของเราเนี่ยนะคะพร้อมจะชิมกันหรือยังคะ
พร้อมครับ
ไม่ให้กินไม่ใช่ พร้อมกันแล้วนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปชิมกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ต้นตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวัน
เป็นไงครับรสชาติกะทิเป็นไงบ้างครับเป็นยอดเลยฮะเหรอครับเพราะว่าเป็นกะทิอร่อย
อร่อยดีครับ
ใช่ค่ะ
เป็นไงอร่อย
ลำเต้เจ้า
ลำเต้
สุดยอดเลยเจ้า เอาละค่ะชิมได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะรสชาติ
อร่อยดีเจ้า อร่อยขนาด
ลำเจ้า ลำเจ้า
ท่านที่
ชิมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยมาก บางคนยังแบบว่ายังเช็ดปากอยู่เลยนะ <laughs> เอาละค่ะวันนี้นะคะ เราต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยนะคะ น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตาพันท้ายนรสิงห์ค่ะ ผลิตภัณฑ์กะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ตาอร่อยดีค่ะ ผลิตภัณฑ์เครื่องครัวสตาร์เวลค่ะ ผลิตภัณฑ์น้ำส้มสายชูตา คิว พี ค่ะง่วนศูนย์นะคะพริกไทยและเครื่องเทศตามมือที่หนึ่งค่ะ สีไทยซุปเปอร์แวร์ค่ะ ผลิตภัณฑ์น้ำมันงาตามังกรคู่ค่ะ เอ เจ ดี วี ดี และ เอ เจ เครื่องเล่นคาราโอเกะค่ะ Hot Pot บุฟเฟ่นานาชาติค่ะ ทีวีพูบุฟเฟ่ดอกจันสามห้าเจ็ดค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณโรงแรม Imperial Golden นะคะ Triangle Resort ค่ะ โรงแรมจินแม่โขงวิวรีสอร์ทแอนด์สปาค่ะ แล้วก็โรงแรมภูคำแสด Mountain Resort and Spa ด้วยนะคะ โรงแรมบัวคำรีสอร์ทริมโขงค่ะ และโรงแรมสยามไทรแองเกิลค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับที่พักสบาย ๆ ให้เรา และต้องขอขอบคุณนะคะ เทศบาลตำบลเวียงเชียงแสนด้วยนะคะ ตลาดสินสมบูรณ์อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายค่ะ และตอนนี้นะคะ เวลาของรายการก็ต้องหมดลงแล้วค่ะ แต่ก่อนจากกันเนี่ยเราต้องพูดคำว่า
ยกโขยง หกโมงเช้า อาหารไทย อาหารโลก
เย้
โมงเช้าเราไป เที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกโขยง หกโมงเช้า